สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่อง Botsa Chanel X1 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวห้องนะครับ ห้องว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่ผมมาเช่านะก็รกๆหน่อยครับ ขออภัยนะครับ ที่ผมมาเลยก็มีตู้เสื้อผ้านะครับ รีวิวนะครับ ห้องอาจจะรกๆหน่อยนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีทีวีหนึ่งเครื่องนะครับ แต่ว่าทีวีนี้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้พวกหนวดกุ้งอะไรของเขานะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ ห้องอาจจะรกๆหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่งย้ายมา มีพัดลมนะครับ ห้องก็ความกว้างเพราะว่ากว้างอยู่นะครับ หน้าต่างด้านหน้าก็มีม่านให้นะครับ มีเครื่องซักผ้านะครับ มีเครื่องซักผ้า มีตู้เย็น มีตู้เสื้อผ้า มีทีวีนะครับ เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์นี่ขาดแค่เตียงนะครับ ก็อันนี้เป็นในครัวนะครับ เป็นระเบียง ผมทำเป็นในครัวนะครับ แล้วก็พวกนี้ห้องนอนนะครับ เป็นนอนแยกกันนะครับสองที่นะครับ ห้องอาจจะรกๆหน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ พิกัดนี้อยู่ที่เคหะวัดพรพระร่วงจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ สุขาภิบาลห้านะฮะมีห้องว่างให้เช่าหลายห้องนะครับ สามารถมาเช่าได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ